สวัสดีครับ วันนี้เรามาเล่นเกม Pixar Tower กันนะครับผม เช่นเคยนะครับ อยู่กับ OverGame นะครับผม สถานีของคนรักเกมนะเริ่มต้นก็ต้องล็อกอินก่อนนะครับ อันนี้ล็อกอินผ่าน LINE นะครับ เป็นเกมของ LINE นะครับ LINE Pixar Tower นะครับ ให้กดยินยอมนะครับ กด Allow ตรงนี้นะครับผม สามารถเล่นกับเพื่อนได้นะครับ โชว์คะแนนกับเพื่อนได้ครับ กดเข้าไป ตอนแรกก็ต้องโหลดก่อนครับ ก็จะมีวิธีการเล่นให้ดูนะครับ อ่า ต่างๆนะครับ สามารถเลื่อนได้ เขาก็จะสอนต่างๆครับว่าเล่นยังไงนะครับผม ตอนแรกก็ต้องโหลดก่อนครับ โหลดข้อมูลกันมาให้หมดก่อนครับผม โอเค มา เริ่มต้นมานะครับ อ่า ก็ต้องการผู้จัดการนะครับ โอเค เลือกผู้จัดการของคุณก่อนเลยครับ มีตัวละครจาก Pixar ทั้งหมดนะครับ มีคุณปู่ มีมาจาก Toy Story มาจาก Ice Age มาจาก Incredible แล้วแต่นะครับ โอ้โห เราเลือกเลย เอาเราเลือกเป็น คุณปู่แล้วกัน อ่า โอเค เลือกคุณปู่เป็นผู้จัดการของหอคอยนี้นะครับ โอเค ไป ตึกนี้ อ๋อ ตึกนี้มีผู้จัดการคือปู่ อ่า ให้สร้าง กดสร้างนะครับ กดฟรี สร้าง Toy Shop ขึ้นมา ปั๊บ โอเค นี่คือร้านนะครับ เราเปิดร้านแล้ว ไปที่เลเวลหนึ่งครับ ไปเล่นกันต่อ อ่า เราก็เล่น puzzle เกม puzzle นะครับ เพื่อไปสร้างร้านที่อยู่ในตึกนั้นๆนะครับผม อ่า โอเค กดเลยครับ อ่า ลาก ใช้วิธีลากครับ ใช้วิธีลาก อ่า ตอนแรกเราก็ต้องใช้ อ่า นิ้วลากของที่ต้องการนะครับ ก็คือ เนี่ย ตัวอย่างก็คือลากรถมาอย่างนี้ครับ อ่า ให้ได้สี่อัน ด้านบนนะก็จะบอกว่าต้องการอะไรครับ อย่างเจ้าตัวแรกนี้ก็ต้องการจรวดสีฟ้าสี่อันนะครับ สามารถก็ลากไปเลย อ่า ได้เยอะเลยครับ อ่า มีคอมโบนะครับ อ่า อันนี้รถสี นี่ต้องเอาสี่อัน สองอันไม่ได้นะ ต้องเอาสามอันขึ้นไปนะครับ พอมาประกบกันก็ได้สามอันก็ผ่านแล้วครับผม โอเค เรียบร้อย จบครับ เคลียร์ stage อ่า ได้โบนัสครับ โบนัส อ้าว โอ้โห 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 สุดยอด สุดยอด จริง ถ้าใครไม่อยากดูแอนิเมชันพวกนี้ก็กด skip skip ข้ามไปได้นะครับผม อ่า นะครับ ด่านแรกเราได้สามดาวครับ ห้าหมื่น ไปครับ ด่านต่อไป อ่า ระหว่างโหลดก็จะมีทิปต่างๆให้เราได้อ่านนะครับ รู้สึกจะเร็วมาก ถ้าเครื่องไหนเร็วผมก็อ่านไม่ทันครับ <laughs> ไปต่อครับ mission ก็คือให้ได้ลูกค้าห้าคนครับ อ่า ลูกค้าเข้ามาร้านมาแล้ว อ่า เราต้อง ลูกค้านะครับ ลูกค้าต้องการอะไร โอเค มา เราก็เล่นธรรมดาไปเรื่อยๆครับ อ่า นี่ต้องแปดอัน โอเค ตูม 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 ระเบิด ตูม ตูม โอ้โห สุดยอด อ่า กดเฉียงก็ได้นะครับ อ่า เราสามารถใช้เฉียงเอาก็ได้นะครับ อย่างนี้ครับ สี่อัน ครบแล้ว อ่า ดาวนี่ต้องการ สามอัน อ่า ครบแล้วครับ อ่า ต้องการ โอ้โห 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 สุดยอดครับ อ่า เราต้องการเครื่องดูดฝุ่นแล้วไง ไดร์เป่าผมครับ สามอัน สามอัน ครบแล้ว เรียบร้อย ลูกค้าเข้าร้านครบแล้วครับ อ่า พอใจไหม โบนัส ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด โอ้โห ได้สามดาวครับ ด้านบนจะบอกว่าคะแนนถึงเท่าไหร่จะได้สามดาวครับ อันนี้เราทำทะลุไปเกินเลยครับ อ่า ได้โบนัส character อีกต่างหาก โอเค ไปครับ สามดาว ไปต่อครับ อ่า โอเค เปิดร้านแล้ว ปึ๊บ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  อ๋อ มีเครื่องอะไรโผล่มา โอเค มีตู้เย็นหรืออะไรสักอย่างโผล่มาครับ อ่า สร้างร้านให้ลูกค้าเข้าร้านครับผม ไม่แน่ใจว่าเราเป็นผู้จัดการหรือลูกจ้างกันแน่ <laughs> อ่ะ มาลองดูหน่อยครับ ปุ๊บ อ่า นี่ ปุ๊บ โอเค อยากได้แปดอัน แปดอัน ครบไหม แปดอัน ครบไหม ครบไหม โอ้โห สุดยอด ทีเดียวจบ โอเค จบแล้วครับ ทีเดียว นี่นะครับ ตูม โอเค เรียบร้อย ทีเดียวจบ อ่า ตัวนี้ Incredible อ่า มา ตูม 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 สุดยอด คอมโบ โอ้โห สุดยอด โอเค เอาอะไร เอาอะไรดี เอานี่ดีกว่า นี่ คอมโบไหม คอมโบเลย อ่า คอมโบเลย สุดยอด สุดยอด แม่เจ้า จ๊าบซะไม่มีอ่ะ โอ้โห ใช้คำได้แบบว่าเก่ามากครับ จ๊าบ เรียบร้อย คุณปู่มาเป็นลูกค้าเองด้วย <laughs> โอ้โห คุณปู่มีคุณปู่มาเป็นลูกค้า แม่เจ้า สุดยอด โอ้โห ขึ้นไปแล้ว ขึ้นไปแล้ว โอ้โห สุดยอด เจ๋งมากครับ ได้ character bonus ด้วยครับ อ่า สามดาวอีกตามเคย เรียบร้อย อ่า อันนี้เขาให้กลับไปที่บ้านครับ กลับไปที่บ้าน โอเค มา เปิดประตู เปิดประตู อ่า เปลี่ยนประตูใหม่ครับ สุดยอด สวยงามขึ้น โอเค อ่า พอเล่นถึงตรงนี้เราต้องดาวน์โหลดเกมนะครับ แล้ว โอเค มาต่อกันครับ มาต่อกันครับวันแรกเราได้ไปแล้วครับ โอเค ได้ของรางวัลไปครับวันแรก เข้ามาเล่นทุกวันก็จะได้ของรางวัลทุกวันเลยนะครับผม อันนี้ก็มาเล่นกับเพื่อนนะครับ มีเพื่อนอยู่เนี่ยสี่คน <laughs> อ่า ก็เล่นกับเขาไป คนที่หนึ่งนี่โหได้ร้อยสี่สิบสามครับผม เราได้แค่เก้าดาวนะครับ อ่า ก็ต้องไปดูครับ ต่อครับ ด่านที่สี่ครับผม ไป ด่านที่สี่ ปึ๊บ อ่า มาครับ หกคนครับ โอ้โห เราต้องทำให้ได้ นี่ครับ ทำลายบล็อกให้ได้ด้วย อ่า ทำลายบล็อกด้วย อ๋อ อันนี้ยาว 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 โอ้โห ยาวมาก อันนี้ก็ยาวครับ สุดยอด ยาวมาก โอ้โห combo combo โอ้ combo อีก combo อีก combo อ่า สุดยอด ได้ great ครับผม สามอันนี้คืออะไร ดูนะ โอ้มระเบิด โอ้โห ระเบิดครบทิศทาง เรียบร้อยครับ stage clear ฮ่า ได้โบนัส โบนัส tower ครับ อ่า ครบสามดาวพอดี เรียบร้อย ยิ่งใช้ move น้อยเท่าไหร่ก็ต้องยิ่งได้โบนัสเยอะนะครับ move น้อยคืออะไร เราจิ้มหน้าจอกี่ครั้งนะครับ มันก็จะนับด้วยนะครับ อ่ะไปต่อ ได้อะไรมา ยังไม่ได้ ได้ไหม ได้ครับ โอ้โห สามดาว น่า ได้ไอเทมใหม่เข้ามาในร้าน โอเค โอเค ครับ กดกาชาปองดู กาชาปองครับ กดแบบตัว normal ดู ใช้กาชาปองครับ ได้ตัวมากดกาชาปองเข้าไป ปึ๊บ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  โอ้โห โอ้โห ได้อะไรเอ่ย ได้อะไรเอ่ย โอ้โห ตัวอะไรเอ่ย มาได้ตัวใหม่มาครับ อ่า กดโอเค อ่า ปิดไปครับ ได้ตัวละครใหม่ แล้วก็ใส่ตัวเข้าไป อ่า มี staff แล้วครับ มี staff เข้ามาแล้วมาช่วย โอ้โห ตอนแรกเราทำเป็นทั้งผู้จัดการร้าน เป็นทั้ง staff เลยครับ เป็นทั้งลูกจ้าง เป็นทั้งเจ้านาย อ่า ปุ๊บ ใส่ skill เพิ่มเข้าไปดิ หนึ่ง free play ปุ๊บ โอเค ได้ตัวอะไรมา โอเค ได้ตัวอะไรมาก็ไม่ทราบ เลือกเข้าไป โอ้ตัวแมงมุมน่าจะเป็นแมงมุมครับ เอาไปแทนคุณลุงหน่อย อ่า skill มาเลือกใช้ได้ครับ ปิดไป เลือกใช้ระหว่างเกมได้ครับ โอเค ไปครับ แต่ละตัวก็จะมี skill ไม่เหมือนกันนะครับ ถ้าเล่นไปเรื่อยๆก็จะมี character มากขึ้นเรื่อยๆ skill ก็จะเยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับผม อ่า อีเวนต์คืออะไร มีอีเวนต์ครับผม โอเค เอานี่เลย ไม่ได้ อ่า สามอันอยู่ไหน ต้องหาสามอันขึ้นไปครับ นี่ครับ สามอัน นี่ ได้ combo แล้ว โอ้โห combo ต่อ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  สุดยอด combo ต่อ เรียบร้อย combo ต่อ combo ต่อ ไม่ต้องกดเลยครับผม โอ้โห สุดยอด excellent นะครับ excellent มาต่อครับ อ่า เราสามารถกด item ได้นะ เป็นไง พัง สุดยอด ก็จะหาให้เรานะครับ ว่าอยู่ที่ไหนนะครับ อ่า มา สุดยอด สุดยอด ได้ combo ครับ แหม combo สุดยอด สุดยอด combo โอ้โห เป็นไง สุดยอดไหม ปุ๊บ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  เอ้ย อีกอันนึง โอ้โห ไม่ ไม่ทันเห็น ไม่ได้ combo นี่ ระเบิดเลย ระเบิดเลย สุดยอด ระเบิดเลย ระเบิดอีก ระเบิดอีก แหม เป็นไง great stage clear สุดยอด มาแล้วครับ ได้โบนัส อือ อือ โอเค ได้มา สี่พันหกร้อย ทะลุสามดาวไปแล้ว ได้ character bonus อีกครับ เป็นแสนหนึ่ง โอ้โห สุดยอดครับ เป็นแสนเลยครับ ไปครับ ไปต่อครับ ไปด่านต่อไป มา สร้างอะไรเอ่ย สร้างโซฟา ใช่โซฟาไหม ไม่ใช่โซฟาครับ สร้างกล่องเก็บของครับ อ่า มีชั้นต่อไปแล้ว เราสร้างชั้นแรกเสร็จแล้วไปสร้างชั้นสองต่อครับผม ลูกค้าจะมาเข้าชั้นที่สองต่อครับ อืม โอเค ลูกค้าห้าคนนะครับ ไป ปึ๊บ โอเค เก็บใส่ตะกร้าเลย แหม ปึ๊บ ไป สุดยอด หืม สุดยอด พังไหม ไป เจ็ดอัน ครบไหม ได้ตะกร้า ได้ไม้กวาดมาแล้ว นี่ ยาวๆเลย สุดยอด โอ้โห บวกเพิ่มครับ บวกคะแนนเพิ่ม ปุ๊บ อ่า ระเบิดไป คอมโบต่อ ไม่ต่อ ไม่ต่อ หน้าแตก หน้าแตกครับ อ่า คอมโบต่อไหม ต้องการอะไร ต้องการเก็บใส่กระเป๋าครับ การเก็บใส่กระเป๋า เอา เอาเข้ากระเป๋าไป เข้าไป อ่า เรียบร้อย เข้ากระเป๋าอีกหนึ่งอัน เข้ากระเป๋าอีกหนึ่งอันให้ครบ นี่ครับ เข้ากระเป๋า เข้ากระเป๋าเลย ปุ๊บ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  อ่า เรียบร้อย เรียบร้อย จบครับ จบครับผม เรียบร้อย คอมโบเข้าไป คอมโบเข้าไปอีก อ่า เกรด ได้เกรดครับ tower bonus อ่า โบนัสครับ อือหือ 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 สุดยอด โอเค Character bonus อีกครับ เป็น แปดหมื่นแปดพัน ได้สามดาว เก็บสามดาวเต็มไปได้ครับผม ไปต่อครับ ต่อไป ได้ยัง ได้ยังเอ่ย ปุ๊บ มีอะไรมา จดหมายมาครับ อ่า โอ้โห แต่ละคนนี่ ห้าแสน ห้าล้านนะ โอ้โห ต้องเล่นบ่อยๆครับ จะได้สู้คนอื่นได้ครับ จากทั่วทุกมุมโลกนะครับผม แต่อันนี้เราเล่นสู้กับเพื่อนก่อนนะครับ อ่า ต่อไป ด่านเจ็ดต่อ ด่านเจ็ดต่อ ไปครับ ปุ๊บ โอเค ลูกค้าห้าคนนะครับ ต้องการอะไรบ้างครับ อ๋อ อีเวนต์เราต้องเก็บไม้กวาดให้ได้นะครับผม นี่แน่ ปุ่มทะลุเลย สุดยอด อื้อหือ เก็บใส่ตะกร้านี่ ได้มาสองตะกร้า อ่า สองตะกร้าแล้ว ตะกร้าหนึ่งเลย โอ้โห combo combo อืม combo เอา combo ไป ตูม ตูม โอ้โห เรียบร้อย ได้ ได้มาแล้ว เก็บใส่ตะกร้าก่อน ปุ๊บ เก็บใส่ตะกร้า เนี่ย เก็บใส่ตะกร้า โอเค เก็บใส่ตะกร้า ปุ๊บ โอเค นี่ครับ ลากสามอันขึ้นไปครับ สามอันขึ้นไป มา ตูม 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 มา โอเค โอ้โห มาแล้ว ลากเลยอย่างงี้ เก็บใส่ตะกร้า ปั๊บ โอเค เก็บใส่ตะกร้า ปั๊บ โอเค อ่า ไง เรียบร้อย จบครับ stage clear แม่เจ้า สนุกจริงๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้ด้วยนะครับผม อย่าลืมนะครับ ถ้าใครอยากเล่นเกมนี้ก็ไปโหลดได้ครับที่ App Store แล้วก็ Play Store นะครับ ทั้งระบบปฏิบัติการ iOS และ Android นะครับ อ่า เล่นง่ายนะครับ เกมจาก Pixar ครับ Pixar Tower ครับ เราได้มาสร้างอีกแล้วครับผม โอ้โห ได้โต๊ะมาใหม่ครับ ชั้นสอง โอเค สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ ไปโหลดไปเล่นได้ครับ สวัสดีครับ